สวัสดีครับสิบท่าน อ่าเข้ามาแล้วก็ ช่วงนี้รอพักพวกก่อนครับรอ เพื่อนๆเราก่อนครับช่วงที่รอแชร์ถ่ายทอดสดที่ออกไปครับ เรามีข่าวสารเรามี เรื่องราวที่จะมาพูดคุยให้พี่น้องชาวช่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้รับทราบกันครับ เรื่องค่อนข้างที่จะสำคัญ เป็นปรากฏการณ์ ครั้งแรกนะครับครั้งแรกของท้องถิ่นในวงการช่างเราที่วันนี้เราอยากจะ มาเล่าสู่ ให้พี่น้องชาวช่างท้องถิ่นแล้วก็ผู้ที่สนใจได้รับทราบกันครับ เกี่ยวกับเรื่องของเหรียญ องค์พ่อวิษณุกรรมนะครับ ยี่สิบท่านแล้วครับยี่สิบท่านที่มาแชร์เลยครับแชร์ถ่ายทอดสดนี้ออกไปครับ เดี๋ยวถ้าท่านใดแชร์ แชร์ไป เดี๋ยวเขามีเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมีรางวัลดีกว่าไม่บอกดีกว่า มีมีมีเสื้อแจ็คเก็ตแจกครับ
แล้วพี่เก็บเสื้อไว้เยอะดีครับ
มีมีเสื้อแจ็คเก็ตยี่สิบหกท่านครับ
ครับ มาเลยครับแชร์แชร์กันไปครับ
มี มีท่าน เสียงภาพเป็นไงบ้างครับเสียงภาพเป็นไงบ้าง ติชมได้ครับ ยี่สิบแปดท่าน ท่านที่มาแล้วกดแชร์เลยครับ
แล้วก็แจ้ง
กดไลค์กดแชร์
ครับแจ้งเรามานิดนึงนะครับแจ้งเรามานิดนึงว่า ภาพเสียงชัดหรือเปล่านะครับภาพชัดไหมเสียงชัดไหมนะครับ ฝาก แจ้งมานิดนึงแล้วกันนะครับ
วงล้มไปแล้วว่างั้นวงอะไรเนาะ <laughs> สวัสดีคุณกิตติ บอกว่าวงล้มไปแล้วว่างั้น
คือวงวงวงคือวงแชร์ไงพี่วงแชร์ไงวงแชร์ไง
วงแชร์ไง อ๋อวงแชร์
วงแชร์ไม่เป็นไรครับวงแชร์ล้มไปแล้วก็แชร์ใหม่ครับแชร์ไปเรื่อยๆครับ
สวัสดีคุณเจตคุณเจตมาอะไรบอกอย่าลืมเมอร์
สวัสดีคุณเจตนานะครับ
เมอร์ซี่ อะไรของแก
สวัสดีคุณกิตติโสพลนะครับสวัสดีท่านเสือร้ายในตำนานนะครับ สวัสดีท่านธีรศักดิ์นะครับ
เสือลายในตำนานเนี่ยคือ ท่านชูเกียรตินะเสือลายในตำนานเนี่ย
ชูเกียรติชูเกียรติ คือเราก็คุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับผมรู้จักกัน
อ่ะ มันดึกละ มันดึกละสามสิบท่านสามสิบเอ็ดท่าน เอาเลยแล้วกันครับเริ่มเลยแล้วกันครับ
โอเค อ่าเริ่มเลยครับเริ่มเลยครับมีหลายเรื่องเหมือนกัน
ก็สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบ
ครับ
ครับพบกับผมอธิคมชาวนากุลแล้วก็คุณเอประพลเฟื่องฟูนะครับ ในวันนี้เรา พบกันที่เพจสมาคมส่งเสริมช่างท้องถิ่นไทยเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ขลุกขลักอยู่ตั้งแต่หัวค่ำละเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกพุดเข้าพุดออกเหมือนลิเกนะครับ ก็
มันก็ต้องมีนิดนึง
ก็มันมีปัญหามันมีปัญหาทางด้านเทคนิคจริงๆครับคือ เอาละไม่เป็นไรนะครับเราแก้ไขได้อันนี้ ตามหัวข้อที่ผมนั่นเลยนะครับที่ได้ขึ้นเลยครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เมื่อช่วงเมื่อช่วงต้นเดือนเดือนเดือนอ่าเดือนนี้แหละเดือนมิถุนายนนะครับพวกเราทางคณะกรรมการสมาคมส่งเสริมช่างท้องถิ่นไทย โดยการนำของท่านนายก กิติศักดิ์ผลิวงศ์จงเจริญนะครับนายกสมาคมส่งเสริมช่างท้องถิ่นไทย เรามีมติแล้วว่าเราจะจัดทำเหรียญองค์พ่อวิษณุกรรม นะครับแล้ว และจะให้พี่น้องเนี่ยได้เช่านะครับ รายได้นะครับรายได้เราจะ นำมาจัดซื้อที่ดินแล้วก็ ก่อสร้างอาคารที่ทำการของสมาคม นะครับ เหรียญ เดี๋ยวผมเกริ่นก่อนผมเกริ่นผมเกริ่นนี่เหมือนผมพูดละเอียดเลยนะเนี่ย
เอาเลยพี่เต็มที่เลยเต็มที่เลยครับเต็มที่เลย
เหรียญ เหรียญเนี่ยนะครับที่มาของเหรียญเนี่ย
ยาวเลย
คือเหรียญเหรียญเหรียญองค์พ่อวิษณุกรรมเนี่ย เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ท่านเอประพลเป็นคนเป็นคนพูดบอกว่าอาจารย์ท่านไหนอะไรแกะนะครับ คือเราได้ไปติดต่อทางพระอาจารย์อิฐอยู่ที่วัดจุฬามณีนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามเพื่อจะทำการปลุกเสกนะครับเพื่อจะทำการปลุกเสก และในวันปลุกเสกมาแล้วนะครับวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมนะครับวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบสามกรกฎาคม เดือนหน้านี่เองครับ นะครับ ก็เป็นที่มาของคำว่าวันนี้แหละเราได้ไปติดต่อ โรงงานในการปั๊มเหรียญเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวท่านเอประพลจะมาพูดเล่าให้ฟังแล้วกัน นะครับจึงอยากถ่ายทอดสดวันนี้พูดคุยให้พี่น้องชาวช่างได้รับรู้รับทราบกันว่า เหรียญองค์พ่อวิษณุกรรมนั้น กำลังจะ ดำเนินการ กำลังจะเริ่มดำเนินการแล้วครับก็เดี๋ยวรายละเอียด เชิงลึกให้คุณเอประพลได้พูดคุยให้พี่น้องเรารับทราบกันครับขอเชิญครับ
ครับอ่าก็ขอบคุณนะครับหลายๆท่านที่เข้ามาชมนะครับ ก็ตามที่พี่เอบอกเลยครับก็คือเป็นประวัติศาสตร์นะครับครั้งแรกนะครับของสมาคมเรานะครับที่จะทำ ในเรื่องที่เรียกว่าค่อนข้างจะเป็นการรวมนะครับรวมใจนะครับของพี่น้องช่างท้องถิ่นนะครับทั้งประเทศเลย นะครับ ในการสร้างวัตถุมงคลนะครับตั้งชื่อว่า เหรียญพระวิษณุกรรมประสิทธิ์นะครับพระวิษณุกรรมประสิทธิ์นะครับรุ่นแรก นะครับตั้งชื่อนี้เป็นทางการเพราะว่าการจะทำอะไรเนี่ยนะครับในกิจการของสมาคมนะครับต้องชัดเจน นะครับ ตอนนี้นะครับตอนนี้ รูปแบบของเหรียญ เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวนสร้างเรียบร้อยแล้ว นะครับ กำลัง เข้าสู่การติดต่อนะครับโรงงานเพื่อปั๊มเหรียญแล้วนำไปปลุกเสกอย่างที่พี่เอบอกนะครับที่วัดจุฬามณีครับท่านอาจารย์อิฐนะครับ นะครับวัดจุฬามณี หลายท่านที่อยู่ในวงการพระเครื่องนะครับก็พอทราบอยู่นะครับว่าณตอนนี้ในเรื่องของ การปลุกเสกเทพเทวาต่างๆเนี่ย ยิ่งช่วงสถานการณ์โควิดนะครับหลายๆที่เนี่ยก็ไปพึ่งเรื่องนี้นะครับแล้วก็ ในการปลุกเสกองค์เทพเทวาเนี่ย ท่านหลวงพ่อหรือว่าท่านพระอาจารย์อิฐเนี่ยท่านก็จะ เป็นมือหนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งนะครับในพระอาจารย์นะครับที่ทำการปลุกเสกและท่านตั้งใจทำในเหรียญแต่ละรุ่นมากนะครับไอ้ตรงนั้นก็เป็นเรื่องของ ความเชื่อหรืออะไรต่างๆนะครับแต่ที่สำคัญก็คือเหรียญนี้เป็นองค์พ่อพระวิษณุกรรมนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของเหล่าบรรดา พวกเรานะครับชาวช่างนะครับชาวช่างเลยแหละนะครับรวมหลายๆช่างด้วยกันนะครับ รูปทรงเหรียญนะครับ ออกมาแล้วครับพี่เอให้ดูหน่อยครับรูปทรงเหรียญครับ
อ่ะ
นี่นะครับเป็นแบบนี้ครับรูปทรงเหรียญนะครับ ค้างไว้เลยครับค้างไว้เลยครับนี่นะครับด้านหน้านะครับด้านหน้านะครับก็จะเป็น รูปองค์พ่อนะครับพระวิษณุกรรมนะครับด้านหน้านะครับ ครับ แล้วก็ท่านก็ถือ เครื่องมือประจำกายตามที่เราได้รู้กันนะครับอันนี้ตาม ตามหลักเลยนะครับนะเรา ก็สร้างตามนี้นะครับแล้วก็จะมีรัศมีมียันต่างๆที่ เป็นยันครูนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดนะครับก็จะมีทีมงานที่เจาะลึกเนี่ยนะครับได้มาอธิบายให้ท่านฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านหน้าเป็นแบบนี้รูปทรงเหรียญเป็นแบบนี้ครับรูปทรงเหรียญเป็นแบบนี้แน่นอนแล้วนะครับชัดเจนแล้ว
ด้านหลัง
นะครับ ท่านแคปไว้ดูได้เลยนะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับเดี๋ยวเราส่งให้ดูอีกทีหนึ่งด้านหลังครับด้านหลังนะครับก็เป็น พญาครุฑนะครับซึ่งเราทำงานราชการก็ทราบกันอยู่แล้วครับนะครับว่าท่านพญาครุฑท่านก็ปราบเหล่าร้ายปราบศัตรูปราบอะไรต่างๆนะครับ ก็เป็นของมงคล สำหรับข้าราชการนะครับก็คือครุฑนะครับเพราะฉะนั้นด้านหลังก็จะมีครุฑนะครับแล้วก็จะมียันนะครับ ยันต่างๆนะครับแล้วก็มีเขียนข้อความนะครับเป็นคาถา นะครับ อยู่รอบๆเหรียญ นะครับ อ่าด้านหลังนะครับเป็นแบบนี้นะครับ นะครับท่านแคปไปได้เลยครับชัดเจนแล้วครับแบบนี้สวยงามจริงๆครับนะครับที่สำคัญนะครับท่านจะสังเกตว่า เราไม่ได้สร้างเหรียญเหมือนเหมือนเหรียญพระนะครับ นะครับทั่วๆไปนะครับเพราะฉะนั้นเหรียญก็จะเน้นที่ความวิจิตรงดงามด้วย เห็นไหมครับ ออกแบบสวยงามครับคล้ายๆนะครับกับเหรียญที่เราเห็นทั่วๆไปกันในเรื่องของทรงวิจิตรงดงามนะครับ ผู้ร่างภาพนะครับกับผู้จะทำอ่าเรื่องของการทำภาพร่างและก็บล็อกเนี่ยนะครับก็คือท่านอาจารย์นเรศนะครับถ้าลองไป search หาดู นะครับลองไป search หาดูนะครับก็ท่านก็จะ ตอนนี้โด่งดังมากนะครับโด่งดังมากคือในเมื่อเราทำแล้วนะครับเราก็ตั้งใจว่าจะทำในสิ่งดีๆ นะครับไม่ใช่แค่สวยงามอย่างเดียวแต่ก็ต้องเป็นวัตถุมงคล วัตถุที่มงคลนะครับด้วยให้เราได้พกติดกายซึ่งผมไม่พลาดแน่นอนครับผมต้องบูชาแน่นอนนะครับตอนนี้จำนวนสร้างออกมาแล้วนะครับ นะครับจำนวนสร้างออกมาแล้วแน่นอนนะครับ ก็มีรวมๆทั้งหมดก็ สองหมื่น เหรียญนะครับที่สำคัญเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องจำนวนสร้างนะครับสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับว่าเจตนาและวัตถุประสงค์ของเราครับ นะครับ เราไม่ได้ทำเพื่อเราแล้วแหละทีเนี้ยนะครับแน่นอนครับมั่นใจครับการสร้างครั้งนี้โปร่งใสแน่นอนนะครับเจตนาวัตถุมงคลครั้งนี้ทำเพื่อเพื่ออะไรครับพี่เอ
เพื่อ จัดซื้อ ที่ดินครับจัดซื้อที่ดินเพื่อจะทำการ ก่อสร้างสำนักงาน ที่ทำการของสมาคม สำนักงานของสมาคมส่งเสริมช่างท้องถิ่นไทย
ที่ดินด้วย ที่ดินด้วยที่ทำการด้วยสองอย่างเลยใช่ไหมครับ
ครับซื้อที่ดินด้วยแล้วก็
ใช่สองอย่างเลยครับ
สร้างด้วยนะครับ
ใช่สองอย่างเลยตอนนี้กำลังเรากำลังแบบกำลังตั้งทีมงานทำรูปแบบของการ เรื่องของอาคารที่ทำการนะครับหลายๆอย่างเราเตรียมการไว้แล้วนะครับ
หลายหลายคน
คือ
บอกว่า มีให้ประกวดออกแบบดีไหมอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่าใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูดูระหว่างนี้ก็จะดูคอมเมนต์ไปเรื่อยๆ
พวกเราพวกเราโอ้โหทีมงานช่างเรา มีการประกวดก็ดีนะ ประกวดส่งโมเดลส่ง
อ่าสวยสวยแน่นอนครับ เรื่องว่าท่านธีรศักดิ์นะครับถามว่าบูชาเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวราคาเนี่ยราคาเช่าบูชาเนี่ยเดี๋ยวจะบอกให้เห็นอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ก็ตอนเนี้ยที่พูดได้ก็คือเรื่องของจำนวนสร้าง
นะ
สองหมื่น เหรียญแต่ว่าแยกเป็นเนื้อทองคำ นะครับ เนื้อทองคำเนื้อเงินหน้ากากทองคำเนื้อเงินลงยา นะครับได้ก็แยกไปเงินนวะ นะครับทองทิพย์ทองแดงแล้วก็มีลงยาในแต่ละเนื้อด้วยรวมแล้ว สองหมื่น เหรียญซึ่งเป็นเหรียญที่ ไม่ใช่แค่เรานะแต่ว่าถ้าถามผมนะในทุกวงการก็น่าจะต้องสนจะมีความสนใจพอสมควรนะครับแต่ไม่เป็นไรเราจะทำเฉพาะพวกเราที่สำคัญก็คือเราจะมีที่ทำการกันแล้วครับเราอยากได้ที่ทำการไม่ใช่ของเรานะครับไม่ใช่ของผมไม่ใช่ของพี่เอไม่ใช่ของท่านนายกหรือของกรรมการท่านไหนเพราะพวกผมอยู่กันแบบ
ใช่ ครับ ไม่ใช่ของผมด้วย
ถึงเวลาวาระผมก็ต้องไปกันนะครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะส่งต่อเราจะส่งต่อสิ่งดีเหล่านี้ให้กับทุกท่านครับร่วมกันครับท่านถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างที่ทำการแล้วก็ซื้อที่ดินนะครับเราจะทำการใหญ่อะพูดง่ายๆนะครับ ไม่เคยมีใครทำมาก่อนใช่ไหมครับพี่เอ
ไม่เคยมีครับเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของ
ไม่เคยมี
ชาวของช่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่มัน
ของในกลุ่มสมาคมชมรมด้วยเอาในกลุ่มสมาคมชมรมเนี่ยถามผมว่ายังครับ
มีปรากฏการณ์นี้ขึ้น ครับ
ยังนะครับยังไม่เคยมีใครทำนะครับ
เหรียญเนี่ยค่าเช่าก็ก็ไม่น่าแพงมั้ง
เราคิดว่า พลังนะครับ
คุยกัน เหรียญไม่ไม่กี่ตังค์อะเนาะไม่ไม่ไม่คือคือจับต้องได้อะนะ
อ่าเป็นก็แล้วแต่เนื้อคือตามปกติก็คือเราพอรู้ถ้า
เอาแล้วแต่เนื้อแล้วแต่เนื้อครับ
ถ้าท่านที่ศึกษาพอสมควรเรื่องพระเครื่องเนี่ยท่านก็จะทราบอยู่แล้วนะครับว่าการไล่ราคาเหรียญนะก็ขึ้นอยู่กับ จำนวนสร้างขึ้นอยู่กับเนื้อโลหะที่มาจัดสร้างด้วยนะครับแต่ว่าเนื้อล่างๆต่ำสุดเนี่ยก็คือหลักร้อยครับแน่นอนครับนะครับทองแดงทองทิพย์นวะเงินเนี่ยไล่ไปเลยนะครับก็หลักร้อยไล่ขึ้นไป
ครับ
นะครับ
คล้ายๆแบบนี้ป่ะ
ผม อ่านั่นแหละครับนั่นแหละครับประมาณนั้นแต่ว่าเหรียญนี้ก็คือยังยังยังบล็อกยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แวบแวบแวบให้ดู
อ่า แต่ว่าภาพล่างที่เห็นนะก็จะประมาณนั้นแน่นอนนะครับประมาณนั้นความสวยงาม ขึ้นอยู่กับเวลาปั๊มมาแล้วความคมก็ต้องเป็นไปตามนั้นแหละนะครับ
ครับ
เชื่อผมนะครับนะครับ ว่า มันเป็นสิ่งที่ดีอ่ะมันเป็นประวัติศาสตร์นะครับไม่เคยมีใครทำแบบนี้นะครับเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราไม่ได้เพื่อใครเพื่อใครนั้นเพื่อทุกท่านเพื่อทุกคนครับและเราเราไม่รู้ด้วยว่า
อืม
สร้างที่ทำการหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะมันจะยังไงแต่เราคิดเราตั้งใจที่จะทำแน่นอนนะครับ
อืมครับ
นะครับ นอกเหนือจากกิจกรรมนอกนอกเหนือจาก วิชาการอบรมหรือการเผยแพร่ข้อมูลหรือการ ประชุมใหญ่อะไรของเรากิจกรรมต่างๆของเราเนี่ยนี่ถือเป็นครั้งใหญ่เลยนะครับของเรานะครับ คือท่านนายกท่านท่าน ติดภารกิจนะครับท่านก็ค่อนข้างจะ อายุมากพอสมควร <laughs> นะครับ
<chuckles>
ท่านก็ไม่ค่อยสะดวกนะครับก็ให้เรามาสองคนนะครับมา พูดคุยกันนะครับแล้วก็ท่านถามได้เลยครับถามได้เลย อะไรที่ตอบได้เดี๋ยวเราตอบให้หมดนะครับนะครับแน่นอนครับ เชื่อผมนะครับนะครับ เรามีกันอยู่ หลักพันอปทนะครับเพราะฉะนั้นที่หนึ่งเนี่ยไม่กี่เหรียญแล้วครับ นะครับนะครับที่หนึ่งถ้าเราช่วยกันนะ นะครับเชื่อผมช่วยกันครับช่วยกันนะครับ มันไม่ใช่ พาณิชย์แน่นอนครับ พาณิชย์เนี่ย พาณิชย์ก็คือต้อง ต้องมีได้เสีย แต่เนี่ยมีได้อย่างเดียวครับนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำเพื่อเพื่อกรรมการเราแน่นอนครับแน่นอนครับนะครับถ้าเราจะรับนะครับเราก็จะรับเฉพาะสิ่งที่เราควรจะได้แบบนี้นะครับอะไรต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะได้เราก็จะไม่รับนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ย
ครับ
นะครับเรารวมกันรวมนะครับรวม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 ทั้งหมดรวมรายได้ทั้งหมด แล้วซื้อที่ดิน แล้วสร้างที่ทำการครับ ถึงมันจะเป็นที่ดินเล็กๆใช่ไหม
เอ่อคุณเอ คุณเอคุณเอประพล
ที่ทำการเล็กๆแต่ก็โอเคนะพี่เอนะพี่เอว่าไหม
ใช่ใช่เอาเป็นชั้นเดียวก่อนคือคืองี้คุณเอประพลทวนทวนหน่อยว่าครั้งเนี้ยถ้าจัดทำเหรียญครั้งนี้มีเนื้ออะไรบ้างทวนนะครับพอดีมีหลายท่านเขา สอบถามมา
อ่ะได้ได้ท่านกิติก็ถามมานะครับ
มีเนื้ออะไรบ้างเนื้อลองลองว่ามาเลยครับว่าใหม่
ก็ไล่มาเลยครับนะครับ ไล่มาเลยครับก็จะมีทองคำ นะครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับกรรมการ นะครับเหรียญกรรมการนะครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำเนื้อเงิน นะครับแล้วก็ไล่ลงมาครับนวะ นะครับทองทิพย์ทองอัมปาก้าอัมปาก้าด้วยนวะอัมปาก้าทองทิพย์ทองแดง
อืม
นะครับแล้วแต่ละเหรียญ เงิน นวะอัมปาก้าทองทิพย์ทองแดงก็จะมีลงยา
อืม
ลงยาก็จะทำยากนิดนึงนะครับนะครับลงยาก็จะทำยากก็จะแต่ความสวยงามก็จะสวยนะครับแน่นอนครับในมีทองคำแน่นอนครับนะครับท่าน กิตินะครับ มีแน่นอนครับมีทองคำแน่นอนครับจัดเลยครับทองคำนะครับ
ดูแล้วก็มีผู้สนใจค่อนข้างที่จะเยอะครับ
นะครับ คือคือเราเราเราอยู่ในกลุ่มเนี่ยนะครับในเฟซอาจจะอยู่แค่นี้แต่ว่าพอถึงเวลาแล้วเนี่ยเราต้องรบกวนทุกท่านแหละนะครับเราทำเพื่อเรา
ครับ
นะครับทำเพื่อกลุ่มเราเรากระจายออกไปกระจายออกไปกระจายออกไปนะครับแล้วก็เต็มใจนะครับผมก็เต็มใจนะครับเต็มใจที่จะเช่าเพราะว่าผมรู้ว่า
อืม
เหรียญดี เป็นวัตถุ แล้วก็มีมงคลด้วยเพราะว่าเราไม่ได้ปั๊มมาแล้วให้ทุกท่านแขวนเลยเรานำไปปลุกเสก นะครับเข้าร่วมพิธีปลุกเสก แล้วก็เป็นวัดที่เรามั่นใจว่า ก็ณตอนนี้ก็โด่งดังพอสมควรนะครับอ่า
ทำหาตัวอย่างอีกแล้ว
เอาตัวอย่างมาให้ดูครับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ
อยากดูตัวอย่างเอาดูตัวอย่างเลยครับ
มีอะไรเสริมท่านท่านกรรมการนะครับท่านช่างตังนะครับกรรมการบอกได้เลยนะครับอ่า
ภาพล่างครับภาพล่างครับ
ช่างตังบอกว่าการันตีเลยว่าเป็นเหรียญพระวิษณุที่สวยที่สุดที่เคยเห็นมานะครับ เนี่ยครับภาพล่างด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะเป็นองค์พ่อนะครับท่านก็ถือ เครื่องมือประจำกายที่เรียกว่าผึ่งนะครับแล้วก็ดิ่งนะครับลูกดิ่งนะครับเป็นสัญลักษณ์ของ เทพนะครับ
อันนี้ก็ด้านหลังครับ
ด้านหลังก็จะเป็นครุฑนะครับพญาครุฑนะครับพญาครุฑ ล้อมรอบไปด้วยคาถาข้างบนก็จะมียัน นะครับ สวยงามแน่นอนครับนะครับก็ออกแบบโดยท่านอาจารย์นเรศมือทองท่านไป search หานะครับคือเราทำเราก็อยากทำอะไรที่มันดีๆนะครับ
เปิดจองเมื่อไหร่ครับ เปิดจองเมื่อไหร่
เปิดจองนะครับเร็วๆนี้แน่นอนครับไม่น่าจะเกิน สัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้าก็คือไม่ใช่วันจันทร์นี้นะนะครับก็น่าจะสักกลางๆสัปดาห์แหละนะครับเพราะว่า โบชัว ราคากำลังจะออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวสรุปที่โรงงานนะครับแล้วก็ราคาออกมาแล้วก็จะเปิดใบจองแล้วครับเปิดใบจองเนี่ยแน่นอนครับ ถ้าปกติเป็นท่านที่พอจะสะสมพระเครื่องท่านจะทราบอยู่นะครับว่า ราคาใบจองนะถ้าเป็นพระดังๆเนี่ยก็จะมีบวกบวกบวกอะไรกันมาราคาบวกบวกแต่ของเราก็คือจองจองก่อนก่อนนะครับแล้วก็ มีการ run number ไม่ต้องกลัวเรื่องการปลอมนะครับผมมั่นใจและทีมงานที่มีความรู้เรื่องนี้ท่านช่างตังนะก็รับก็บอกเลยว่ารับรองครับว่าคนนอกจะต้องเข้ามาแล้ว แล้ววันหลังก็จะเป็นแบบว่ามีราคาประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละครับอ่า เหมือนกับเหรียญองค์พ่อที่ที่ของอ่าตามโรงเรียนหรือมหาลัยหรือสถาบันต่างๆทำเอาไว้นะครับก็จะมี มีมูลค่าเพิ่มขึ้น ตามความสวยงามตาม
ก็อย่างนี้แล้วกันครับหลายๆท่าน
กรรมวิธีการ สร้างอะไรต่างๆ
หลายๆท่านนี่ แลดูเหมือนกังวลว่าเอ๊ะจะเปิดจองเมื่อไหร่กลัวตกข่าว ท่านติดตามที่หน้าแฟนเพจเนี่ยหน้าเพจตัวนี้แหละครับของสมาคมได้เลยครับ
กดตรงไหนครับพี่กดตรงไหน
คือเข้าไปกดถูกใจกดใจถูกใจปุ๊บแล้วกดกด see first
ติดตาม
ครับกดกด see first นี่หมายความว่า เมื่อเวลามันมีข่าวสารขึ้นมานะมันจะแจ้งเตือนไปยัง Facebook ของคุณเนี่ยว่าสมาคมเราโพสต์อะไรไปนะครับกด see first คือกดเห็นก่อนนั่นเองครับ กดเห็นก่อน มันจะตั้งค่าคือเห็นก่อนพอพอพอมีข่าวสารโพสต์ไปปั๊บมันก็จะแจ้งเตือนไปยัง Facebook ของคุณนะครับ ก็ติดตามแล้วกันครับอย่าลืมแล้วกันเดี๋ยวไม่ไม่งั้นจะตกข่าวเดี๋ยวจะเปิดจองตัวไหนมาทีหลังก็อดโอ้โหเสร็จเลยนะครับ
ใช่ครับ
สองหมื่นเหรียญสองหมื่นเหรียญครับ
ไม่เยอะนะสองหมื่นไม่เยอะนะครับอบทละสามสี่เหรียญเองนะครับ
ก็ไม่เยอะ นะครับ อืม ก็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 เฝ้าติดตามข่าวที่ เพจของสมาคมส่งเสริมช่างท้องถิ่นไทยก็แล้วกันครับ แล้วก็กลุ่มไลน์นะครับกลุ่มไลน์ของสมาคม นะครับ เอาละเรื่องขององค์เหรียญองค์พ่อวิษณุกรรมก็คงจะใช้เวลาพอสมควร มีข่าวอื่นๆที่แจ้งให้พี่น้องชาวช่างเราได้รับทราบกันไหมครับ เรื่องของกรมบัญชีกลางลด ภาษี
ดอกเบี้ยดอกเบี้ยเงินกู้ใช่ไหมครับ
ลดดอกเบี้ย ลดดอกเบี้ยเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะคุณเอกพลครับ
อ่าครับเป็นเป็นดอกเบี้ยเงินกู้ของแบงก์ต่างๆนะครับซึ่งปกติก็คือเป็นตัวคำนวณนะครับนำมาใช้ ในการคำนวณ Factor F นะครับดอกเบี้ยเงินกู้ของแบงก์ต่างๆเนี่ยนะครับ
อืม
ที่เราเคย เคยเห็นมาก็จะดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับแปดสมัยก่อนใช่ไหมครับปีห้าสิบนะมีแปด ปีห้าสิบกว่าก็ลดลงมาอ่ะแปด เจ็ดนะครับแล้วก็หก หกเนี่ยนิ่งมานานแล้วนะครับณตอนนี้ดอกเบี้ยเงินกู้ที่ใช้คำนวณราคากลางเนี่ย ก็จะปรับเหลือห้าแล้วนะครับ พอคำนวณปุ๊บถึงห้าปั๊บ ก็เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการกำหนดราคากลางครับ ที่ท่านจะต้องปรับปรุงหลักเกณฑ์ นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ก็ออกหนังสือมาก่อนนะครับเป็นหนังสือกรมบัญชีกลางแต่ยังไม่ได้ประกาศนะผมยังไม่เห็นประกาศนะครับเพราะฉะนั้น <coughs> ท่านก็รอดู รอดูในเว็บไซต์ของ ระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐนะครับเดี๋ยวคณะกรรมการราคากลางท่านก็จะประกาศอีกทีหนึ่ง
ยังยังยังไม่เห็น
หรือถ้าประกาศแล้วเดี๋ยวเราก็จะส่งมาให้
ยังยังไม่เห็นโพสต์ยังไม่เห็นตาราง Factor F ตัวใหม่
อ่ะยังครับยังยังครับยังไม่ออกมายังไม่ออกมา
มีแต่ข่าวมีแต่มีแต่เป็นเป็นภาพออกมาว่าเปลี่ยนแน่นอน
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าประกาศวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับแล้วก็ น่าจะ
น่าจะพรุ่งนี้นะ
ยังไม่ออก
น่าจะพรุ่งนี้ครับ
ฮะ ใช่ครับน่าจะเร็วๆนี้ครับอ่าเร็วๆนี้แหละเดี๋ยวถ้าเกิดมีแล้วเดี๋ยวจะก็จะแชร์จะส่งมาให้ตามปกติในกลุ่ม
อาจจะ
ไลน์ Square ของสมาคมในกลุ่มของสมาชิกสมาคมซึ่งเป็นกลุ่มที่พิเศษนิดนึง
ครับ
นะครับอ่า ก็นี่นะครับ เอ็ม แอล อาร์ นะครับของแบงค์นะครับได้ ลดลงมาเพราะฉะนั้น ก็จะเป็นตัวที่ใช้ในคำนวณในการคำนวณ หาค่า Factor F จะสูงหรือจะต่ำ รอดูแล้วกัน นะครับ
อ่ะ สามทุ่มสี่สิบแปดนาทีโดยประมาณครับ ก็คง อ่าคุณเอประพลภาพค้างซะละ คุณเอ <laughs>
ก็น่าจะเป็นเพราะว่า เห็นผมไหมครับได้ยินผมไหมครับ หมดเวลา
อ้าวหายไปซะแล้วครับเอประพลหาย อ่ะเดี๋ยวอาจจะหลุดเน็ตอาจจะหลุดครับ สัญญาณอาจจะหลุดไป อ่ะกลับมาแล้วครับโอเคสัญญาณอาจจะหลุดไปครับ กลับมาใหม่
หลุดไปไม่รู้ว่าน่าจะมีเวลาเขามีเวลาไหมครับมีเวลาตั้งปะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้บอกมา
แต่ไม่เป็นไรแต่ว่าผมดีนะแต่ที่ดีแต่ว่าเว็บนี้ดีนะครับไอ้อะไรเขาเรียกแอปใช่ไหมครับแอปนี้ดีนะ
ใช่ใช่มันก็ก็ก็โอเคนะค่อนข้าง แต่มันมีเสียอย่างเดียวมีลายน้ำไหมเราไม่ได้ซื้อไง มีลายน้ำติดก็ไม่เป็นไรครับเป็นลิขสิทธิ์ของเขา แต่มันก็ใช้ได้ดีอ่ะ
อ่าไม่เป็นไร
ครับ โอเค วันนี้ วันนี้เราพูดกันสองเรื่อง
ก็ เดี๋ยว
มัน
มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับนะครับเดี๋ยวก็ขอคำถามนะครับมีคำถามอะไรไหมครับ ดาร์บี้แมตช์ไม่ใช่คำถามนะครับนะครับ จะให้เราคุยถึงตีหนึ่งก็คงไม่ได้นะครับเราคงได้แค่นี้แหละนะครับ รอคำถามนะครับพี่เอได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยิน
โอเคโอเคก็ กลับมาเรื่องเหรียญนะครับกลับมาเรื่องเหรียญนะเดี๋ยวรอดูนะครับ เราจะรีบเราจะเปิดจองแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราข้อมูลเรามีครบแล้วนะครับเราจะเปิดจองแล้วนะครับเราจะเปิดจองแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องมาทุกวันแน่นอนครับมาทุกวันแน่นอนนะครับมาทุกวัน นะครับเดี๋ยวเราจะโชว์เหรียญจริงเรื่อยๆนะครับก่อนที่จะไปนำไปปลุกเสกวันที่ยี่สิบสามเนี่ยครับเราจะเอาเหรียญจริงเข้ามาให้ดู นะครับเนื้อต่างๆท่านจะได้เห็น
อืม
ซึ่งถ้าเป็น เหมือนชมรมอื่นพระเครื่องอื่นเนี่ยเขาก็คงไม่มีหรอกเขามีแต่รูปนะครับแต่เดี๋ยวเราจะขอเอาเหรียญจริงมานะครับแล้วก็เอาเหรียญไปปลุกเสกเหมือนเดิมกลับไปปลุกเสกเหมือนเดิมเพราะยังไงวันที่ยี่สิบสามเนี้ย เหรียญทุกเหรียญ ต้องผ่านพิธีปลุกเสกครับ ผมก็กลัวเหมือนกันว่าไอ้เกิดผมได้เหรียญที่ไม่ไม่ปลุกเสกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องการเหมือนกัน นะครับผมก็ก็คงต้องเก็บพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้น
เห็นท่านเห็นท่านนายกบอกในกลุ่มไลน์คณะกรรมการวันนี้ว่า แบบปั๊มใหม่ที่ที่ไปทำมาแก้ไขมาเนี่ยแล้วก็ให้ช่างให้โรงงานเขาปั๊มมาเป็นตัวอย่างบอกว่าสวยมากว่างั้น คือคือคือตัวอย่างเหรียญองค์ครั้งแรกที่มาผมก็ว่าสวยแล้วนะ
ก็เดี๋ยว
คือเขาว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ ใช่
ว่าสวยมากของนั้นนายกบอกสวยมาก
โอ้ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปเจอท่านนายกอ่ะได้เหรียญมาแล้วผมจะไปถ่ายสตูแล้วเดี๋ยวลงให้ดูครับ
อืม
เดี๋ยวลงให้พี่เอแล้วให้พี่เอมาลงให้ดู นะครับ โอเคนะครับคำถามเรื่องอื่นมีไหมครับนะครับคำถามเรื่องอื่นมีไหม นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ตัดไปแล้วนะครับคำถามเรื่องอื่นเรื่องงานช่างอื่นมีไหมครับ ตอนนี้ผู้ชมสามสิบห้า
มีไหมครับมีไหมครับ
สามสิบห้าท่านนะครับอ่า
อะไรครับจะสี่ทุ่มแล้วครับเกือบสี่ทุ่มแล้วเดี๋ยวจะดึกครับ
โอเคนะครับก็คง ท่านที่ตามมาทีหลังก็พิมพ์พิมพ์ข้อความมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาตอบถ้ามีคำถามเราก็จะมาตอบให้นะครับ
ท่านใดที่เพิ่งมา
โอเคครับผม
ที่เพิ่งมาชมถ่ายทอดสดก็เดี๋ยวย้อนไปดูก็ได้ย้อนย้อนไปดูนะครับ หรือไม่ก็ไปดูใน YouTube ก็ได้ครับใน channel ของสมาคมส่งเสริมช่างท้องถิ่นไทยที่ผมจะนำคลิปไปโพสต์ที่ YouTube ด้วยช่องทางหนึ่งครับเพื่อสะดวกในการรับชมและสะดวกในการแชร์เวลาเราแชร์จาก YouTube แล้วมันจะดูง่ายดูใน ไลน์ อะไรประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมฝากพี่น้อง ท่านที่กำลังดูถ่ายทอดสดนี้สามสิบเก้าท่านเลยกันครับ แชร์ถ่ายทอดสดนี้ออกไปด้วยครับแชร์ถ่ายทอดสดนี้ออกไปครับ เดี๋ยวผมมีรางวัลให้ท่านที่ชอบแชร์ นะครับ ผมมีรางวัลให้ครับ มีเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ อ่ะโอเคเนาะ
ครับ
โอเคครับก็วันนี้ค่ำคืนนี้ก็ทุลักทุเลตั้งแต่หัวค่ำละว่าเอ๊ะจะถ่ายทอดสดได้ไหม นะครับในที่สุดเราก็ปั้มมันจนได้แหละ นะครับก็สัญญาณค่อนข้างโอเคนะครับ ก็เรื่องที่เราพูดคุยกันสรุปกันแล้วกันครับเป็นเรื่องของ สมาคมส่งเสริมช่างท้องถิ่นไทยเรานั้นได้จัดทำ เหรียญองค์พ่อวิษณุกรรมนะครับ ก็รายได้นะครับ เหรียญทั้งสิ้นนะทั้งหมดทั้งสิ้นนะสองหมื่นเหรียญครับสองหมื่นเหรียญ รายได้ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นเราจะนำไป จัดซื้อที่ดินครับจัดซื้อที่ดิน เพื่อทำการก่อสร้าง อาคารที่ทำการสำนักงานอาคารที่ทำการของ สมาคมส่งเสริมช่างท้องถิ่นไทยนะครับซื้อที่ดินแล้วก็ จัดสร้างอาคารด้วยนะครับสองสองอย่างเลยนะครับก็เป็น
สร้าง
จะพูดยังไงดีเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในวงการของช่างท้องถิ่นไทยเรานะครับก็อยากจะให้ทุกท่านนั้นได้ติดตามเรื่องราวนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับท่านที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมเพจนี้นะครับกด See First ด้วยครับ คือกดให้เห็นก่อนนั่นเองนะครับเมื่อเวลาเรามีข่าวสารนั้นท่านจะได้รับรู้รับทราบจะไม่ตกข่าวนั่นเองนะครับก็ฝากทุกๆท่านไว้ด้วยแล้วกันครับในค่ำคืนนี้ผม เออธิคมชาวนากุลแล้วก็คุณเอประพลเฟื่องฟูนะครับต้องจากลาทุกๆท่านไปค่ำคืนนี้นะครับโชคดีมีเงินใช้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ